รีวิวออกจากบ้านครั้งแรกหลังจากที่คลอดลูกก็คือพาลูกไปโรงพยาบาลนั่นเองการออกจากบ้านก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
นั่น เอง
ใช้เวลาเตรียมของนานมาก เพราะนอกจากของแม่แล้วก็มีของลูกเพิ่มขึ้นมามหาศาลไปโรงพยาบาลนะคะ
นี่แค่
เอาละต้องเตรียมตัวด้วยคาร์ซีทก็ต้องพร้อมค่ะ เรารู้สึกโชคดีนะ
ค่ะ
อยู่ในยุคที่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเยอะมากรถเข็นของดูน่า
อย่าง
โฟร์ in วัน ตัวนี้เป็นได้ทั้งคาร์ซีทแล้ว
ก็เนี้ย
flip ได้เป็นรถเข็นได้ด้วย โอ้โห สะดวกสุดๆ เอาล่ะจะผ่านเกณฑ์น้ำหนักกลับมาเท่าเดิมจากที่คลอดไหมแน่น้ำหนักกลับมาเท่าเดิมหลังจากที่คลอดแล้ว
แท้
ถือว่าผ่านระหว่างรอคุณหมอเด็กกันนะคะ
ผ่าน
แม่ก็ปั๊มนมไปด้วยเลย วันนี้นะเลือกใช้เครื่อง Momcozy เอ็ม เก้า รุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์เลยเครื่องตัวนี้มากสามารถใส่เข้าไปในเสื้อได้เลยโดยที่ไม่โป๊เสียงไม่ดังเสียงเบาเงียบเลยเนี่ยก็จะมาพร้อมกับกระเป๋าเก็บอุปกรณ์น่ารักจริงๆพกไปไหนก็เอาไปแค่เนี้ยมันดูเก๋ดูชิคเวอร์แม่มือใหม่อย่างเรารู้สึกว่าเครื่องดูนุ่มนะแล้วก็สามารถปรับโหมดได้สูงสุดตั้ง
ชอบ ตัวเครื่อง เวลา สำหรับ
สิบห้าระดับก็สามารถใช้โหมดเคลียร์เต้าต่างๆได้ดีแต่เดี๋ยวจะให้ดูกันทีหลังว่าได้น้ำนมออกมาบ้างไหมปั๊มนมเสร็จก็ต้องหาที่เก็บเราตำตัวนี้มาคือกระติกเก็บน้ำนม
แปลว่า จริงๆแน่นอน ซึ่ง
ข้างในกระติกก็จะมีแท่งเก็บความเย็นที่มันเป็นแท่งที่โอบรับกับแท่งขวดนมที่เขาให้มาด้วยทำให้ได้รับความเย็นอย่างทั่วถึงนี้ก็จะเก็บได้ถึงสองขวดเลยทีเดียว
ชอบ ในนี้
แม่ๆคนไหนเป็นสาย on the go ใช้เซตนี้คู่กันคือจบ ระหว่างรอคุณหมอนะ คุณหมอคิวนานมากนะ ภาวินก็หลับไปเรียบร้อยกับป๊าป๊าเอาล่ะได้เจอคุณหมอแล้ว เจอคุณหมอวันแรกหลังจากออกจากโรงพยาบาลได้วัดค่าตัวเหลืองกันนะโดนแก้ผ้านะร้องจากเลยเครื่องตัวนี้เขาเปลี่ยนโหมดได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งก้มดูเพราะว่าเขาเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนจากมือถือได้เลย
ผม ครับ เพราะ
เป็นรุ่นเดียวของ Momcozy ที่ทำได้เลยนะอ่ะพูดคุยกับคุณหมอเสร็จละ เดี๋ยวมาดูกันว่า สามสิบ นาทีนั้น เอ็ม เก้า ของเราจะได้น้ำนมมาขนาดไหนย้ำนะว่า
นี่คือ
เจ็ด วันหลังจากคลอดลูก ชอบตัวเครื่องที่มันเป็นซิลิโคนมันแนบชิดกับอกเรามากอะเวลาเราเดินไปไหนมาไหนมันไม่หลุดเลยทุกคนมันหนึบสุดๆ มันเลยทำให้ได้นมออกมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ยังเป็นน้ำนมเหลืองอยู่เลย แต่ก็ได้ปริมาณเยอะใช้ได้เลยเรามาปั๊มเสร็จก็จะให้ลูกกินด้วยเลย
ค่ะ
แล้วก็จะเก็บกลับบ้านด้วยจ้าสองข้างรวมกันก็ได้เกือบสามออนเลย
ว่า
จะบอกว่าเป็นตัวที่หยิบมาใช้บ่อยสุดๆเลยตอนนี้นอกจากใช้เครื่องที่ดีแล้วนะ
นอก
การกินอาหารให้ถึงกินอาหารที่อร่อยเยียวยาจิตใจแม่จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเลยที่ทำให้น้ำนมมาเยอะนี่เป็น
ช่วย วัน
sourdough smoked salmon กับอะโวคาโดนะกินนมแม่ก็ขอกินไปด้วยจ้าบ้านอย่างสบายใจน้ำหนักลูกดีตัวไม่เหลืองแล้วเราก็เอาลูกเข้าเต้าต่อ
ระหว่างลูก กลับถึงบ้าน
ถือว่าเป็นหนึ่งวันที่ผ่านไปอย่างดีเลย